Okay, let's go.
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Esprit ในรุ่น Pointy 3 นะครับ ในรหัส Reference EES 1L 259M 1085 นะครับ ที่กระจกแตกสาหัสหนักมากนะครับ ก็ในการเรือนนี้นะครับ รายการเซอร์วิสก็จะมีการเปลี่ยนกระจกอย่างเดียวนะครับ เพื่อจะให้นาฬิกากลับมาเหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็จะเป็นผลงานเมื่อนาฬิกาทำเสร็จนะครับ งานจะเหมือนใหม่เลยนะฮะเพราะว่าเราใช้กระจกที่เป็นกระจก mineral glass ที่ตรงรุ่นกับนาฬิกาเลยนะครับทำให้นาฬิกานั้นกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็สามารถกันน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็จะเป็นความมหัศจรรย์อีกหนึ่งครั้งของ Modify Watch Company Limited นะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาใช้บริการสวิตนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ก็สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited และก็อีกช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ